ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศครับ การจับปลาบ่อลึกห้าเมตร
มันมันคอใหญ่เลยเฮ้ยของใหญ่ของใหญ่
ไหนครับเจอยังครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหมาอยู่บ่เฮ้ย
เอ้ยลึกอยู่ดิ
แห
ดูครับบรรยากาศการหาปลาแล้วฮะ
เอาโชว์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 กล้องนี้โชว์กล้องนี้
ไหนเนี่ยได้แล้วนี่
โชว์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 
โลกว่าโลโลครึ่งอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
งมตั้งนานเลย
พลทหารไทย
นี่แหละสมัครกันมาหลายๆ
เออ
นี่ตรงเนี้ยไอ้เจนนี่ไอ้ไอ้
หาปลากินบัดมือ
ปลาในบ่อนี้มีกี่ตัวแล้วพี่นะ
สามสิบห้าตัว
อ๋อสามสิบห้าตัวดูวันนี้ฮะ
รวมๆแล้วตัวละโล
อู้จะ
สามสิบห้าโล
เดี๋ยวกินกันเองไอ้สัตว์
ทอดสักสิบตัว ต้มสิบตัวเนาะที่เหลือทำอะไรวะ
อืม
ฮะ
ย่างไป
ลาบลาบ ลาบ
ลาบลาบลาบปลาดุก
ลาบ
ลาบลาบ
ลาบปลาดุก
โอ้โหใหญ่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 ก็ที่โป้งหน่อยนึงตัวนี้
โอ้โหหมูเดียว เสร็จแล้วเหรอหมู
ไปเอาเอาปลาอยู่บ่ครับ
พี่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 
เอาเอาเอาปลาอยู่บ่ครับหมูเอากิโล
อ่า
เอากิโล เนี่ย สั่งเลยรีบสั่งเดี๋ยวเขาจองกันหมดเด้
ปลาดุก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่าไปไปไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอเจดมึงไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
พี่นั่งทับป่าไว้หรือเปล่า
ข้อมือเมื่อไหร่เรียบร้อย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของใหญ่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 เออใส่ใส่อ่ะแล้ว
อุ้ยตัวนี้ใช้ได้
ไม่เจ็บโว้ยไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บสักนิดเดียวเลย ไม่เจ็บโว้ยไม่เจ็บ
กูถึกแล้วกูถึกแล้วหมาเปิด
กูโดนใหญ่ด้วยนะ
ตำโคนก่อนตำโคนก่อนเลย
อืม
สูบสูบให้โคนมันสูบพี่พี่กูเอาไม้มานี่ตีหัวนี่ตายหมดเลยนี่
ไอเจใช้กระป๋องดินั่นน่ะนั่นน่ะตรงหน้าไอเจนั่นน่ะเออ เอา
นี่นี่หนวดมันอยุ่ข้างหลังแล้วมึงยางไปทางไหนนั่นนั่นนั่น
มึงดูไอ้เหี้ยไปกับเต่าสองคนตักกันจะตายเลยไอเจนี่
ไปนั่งทับป่ากันเลยเออนี่พี่เต๋านั่งทับมาอยู่เนี่ย
นี่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ควายเอ้ย
กูถือไปเด็หมอ
โดนตูดซ้ พอดี
โอ้ยกูมือจับได้เยอะกว่าคนใส่กูอีกเว้ยเฮ้ย
กูยังไม่ได้จักตัวเลย
ดูมัน นั่งสาวมันนี่เลย
ว่าปล่อยมันไว้นี่
บ้าน
เต๋าซาวเต๋าซาว
ลงทุนซื้อหัวอาหารมาสักเดือน ไอเต่าตาตายเลยนะ
โอ้ ลงทุนซื้อหัวอาหารไปสิได้พ่อกินยี่ว่าที่นี่
อืมแล้วก็สอบเนาะ
น่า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 ดูฝีมือการจับปลาเนี่ยถือว่า แต่ก่อนนี้ทำอะไรกินนะพี่นะ
มีวัดอดตาย
ไปดูครับต่อไป
เอาแล้วพี่ ดูตาพี่เต๋ายังอะไรขนาดนั้น
ถือกูแท้แล้วมือดิ
เดี๋ยวข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ ข้างหลังไปแล้วไปแล้ว นี่หนวดเต็มเลย เออมันเยอะอยู่เนี่ยแต่มันจับไม่ได้เลยตอนนี้
เอาเดโวมาสูบอยู่บ่เฮ้ย
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
นะนะนะ
นู่นน่ะ
มันถอยหลังมาแล้ว
ได้จักตัวแล้ว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหนวดมันลอยก่อน
นี่นี่นี่เจ๊
ถังมันนี่เอาถังมันนี่
เนี่ยขึ้นฟอนแล้วนะขึ้นฟอนแล้ว ข้างข้างตะลิงนั่น
นี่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 
นี่โอ้โหเต็มเลย
ไปไปนี่
นี่เยอะพี่ตรงนี้
นี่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 เผลอไปเผลอไปเลย
อ้าย
ไปแล้ว
หลอดขาไปแล้ว
ตรงเข่าพี่อ่ะตรงเข่าพี่เลย
มันไปแล้ว
หน้าเข่าพี่อ่ะ มันไปแล้วเออมันมาแล้ว
ได้อีกแล้ว
นะ
ไอ้สัตว์ไปจับคนเดียวไอ้เหี้ยทั้ง
เออ
เฮ้ย
บ่อกูบอกไปแล้ว
หลุดได้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
เออตรงตีนมึงอะ
ปีศาจขึ้นบกขึ้นบกเลยพี่
กินอะไรวะ
หลุดมือเลยสัตว์ตักน้ำออกแม่งเลยรดน้ำมันด้วย เออจะได้โตโต
รู้ได้มีตัวไหม นี่แหละมันอยู่ในแอ่งนี่แหละแอ่งนี้มันลึก
มาเร็วมาเร็ว
เออจ้าเดียว
นู่นนู่นไอ้เจ็ด
มันจะตำตามึงเหรอเจียดเอ้ย
โอ้ยเยอะๆนี่หว่าปลาอ๋อคุก็มีความหมาย
นี่โชว์ฝีมือฝีมือ ยังไงพี่
สีที่มือเนี่ย
นี่ กี่ตัว ตัวหนึ่งอื
ป๊อด
ม
เหลืองเหลืองอ่อนตอนเหลืองอ่อนตอนอะไรเหลืองอ่อนตอน มาดูนี่นี่นี่เป็นไง สมัครมาได้หลายนะ
ไอ้สัตว์เกี่ยวด้วยนะเกี่ยว
โอ้ no โอ้ no
ไอ้เหี้ย
โอ้ no
เอาคุเกี่ยวมาด้วย
ทุกคนลุกขึ้นหมดเลยป้าไม่ต้องกินเราก็ได้
เฮ้ยได้กี่ตัวแล้ววะโอ้มันเลือกเหี้ยอะไรกูต้องมาทำแบบนี้นี่ตังค์มีซื้ออยู่ด้วยหกสิบเจ็ดสิบบาทเนี่ย
เอาเดี๋ยวโบมาจุ่ม
หาว่าไปพี่เดี๋ยวนี้ไอ
นั่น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 เจ็บเออเออเออ
ตอนนี้สาวไปสาวมามันเมาหมดแล้ว
โอ้ยได้เมียบ่ได้
เอา ซับเงียงเด้อพี่เด้อ
สาวัดว่า
อืมดิ้นดีจังวะ
เหี้ยตะกายตึก
มึงอย่าตดเด้อ
รถถอดไฟดัง
ก็ปล่อยนิ่งๆให้มันเลื้อย
อย่างนี้
เกือบยี่สิบตัว
อย่างนี้ต้องรีบ
แต่แปลกวันนี้หมูแชมป์จำหน่ายมาง่าย
โม่ดูสีดิ
ก็เมื่อคืนก็แดกเรา
เรียกเราไอสัตว์หมูมีอะไรให้นะไอสัตว์พวกหลังก็เตรียม
ผมขึ้นของมื้อเช้านี่กูถือกูนร้อยสามสิบ
ไอเฉียมก็กูปลุกมึงแล้วมึงไม่ตื่นเองอ่ะโอ้ย
แม่งจ้องกูตลอด
ไอ้เก่งก็กูไอ้
เป็นไงพี่
ไอ้ ไอ้เก่งก็ไม่ตื่น
กูก็พูดใส่เลยทีนี้กูไม่ชอบแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่ขึ้นเลย
เอาไม่กินข้าวโอ้มันดีบกินได้ไงวะ
ต้องดูภัยมันก่อน ภัยต้องรอนก่อวอร์ดรอนก่อวอร์ดก่อน
เดี๋ยวตรวจนะเขาว่า
ปั้นไหนๆก็ขนาดนี้แล้วช็อตกัด
นั่นไง นั่นไง โอ้ยไปดู
สามตัว
บักเจม
เอ๊ะได้พ่อตัวมันเหรอ
มันได้กันทั้งตัวหรือเปล่าให้พวกมึงอะเฮ้ย
มันยางผ่านไปผ่านมาอยู่เลยนะ
เอานั่นนะเอาพาซี่นะมันตากระโหลดนะ
ไอ้เต๋าไอ้เต๋านี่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 
เอาอยู่บ่พาซี่
มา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 ไปนู่นแล้วตรงตรงหน้ากูนี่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 เต๋า
กล้วยปลาดุกไอ้เหี้ย โอ้
ปลาดุก
ย
ไอ้เต๋านี่ไอ้เต๋า
เอาไอ้เหี้ย
กินอยู่ได้อีกสามวันนะ
อิ่มพอดีเลยเว้ย
อีกหลายตัวเลยหลายหลายตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรอมันลอย
ดูเดี๋ยวบอกแค่นี้เอาปลาลูกมีกี่ตัวเนี่ยเอาคิดเอา
เต็มถุงเลย
ดูดิไหนพี่ดูหน่อย
นี่ปลาดุกเยอะเยอะเยอะ
เต็มถุงอ่ะเต็มถุงวันนี้
ตัวละโลอ่ะโลฟา
ทำอะไรกินดีปะ
นี่นี่ไปตรงนั้นไปนู่นไปนู่น
อืม
เจ็ดสุดท้ายเจ็ดก็จับไม่ได้เหมือนเดิม
ไอ้ชัดเจนได้ตัวเดียวไอ้เหี้ย
มันเจ็บจับมาดูก็เป็น
เอา
เออนี่อะมาแล้ว ลากแค่เดียวเลย
ของเนี่ย
มาทีเดียวเข้ามาแล้วมาดิ
เอาเอาไอ้เจดยืนถือ
มาทีเดียวเข้ามาแล้วเอาคืนทีเดียวแบบเบิร์ดได้เลยเจ็ดเลยไปไล่ไปแต่ผุนเลย
มึงจะเอาลงมาทำเหี้ยอะไรมึงเอามาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวมันหาย
ข่วยเอ้ย
ช้อนลากมาถึงนี่นะเอาขึ้นมาปลาหาย
ไอ้โจ้ไปตัดต่อสักพักเลยนะโจ้เด้อ
อ้าวเดี๋ยวจัดไปเลย แล้วพี่ไปรอดูใน YouTube เลย
กูเปลี่ยนช่องมึงยังไม่รู้ช่องเฮียเลย
เอา
ไปเจซิดมุมนี่
ช่องฟิตของผมอะ
ซิดมุมนี่มึงเกมกับดักมุมพุ่นไว้ไอ้มึงเจลากมา
เออ
มุมไหนมุมหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะมาเถอะ
เราจะดักไว้มุมหนึ่ง
มามาเคลียร์ทางเลยทีนี้ ทีเดียว
เอ็นบ่เดี๋ยวนี้
มึงหลากเลยอ่ะมึงเอา
โอ้ อ่า
โอ้ยหลากทิศดิ
มึงก็ลาดต่ำๆดิโว้ยเอ้ย
มึงเกมกับปิดฟังนี่ดิปิดทางนี้ไว้
เกี่ยวแต่ว่า
มึงก็ลาดติดติดดินหน่อย อดแดกไอ้เหี้ย
มึงรักสักทีได้มึงรักเดี๋ยวนี้ไม่เกลียด
นี่เอาคู่มึงเสีย เอาขอบมึงเสีย ลากไปเสียนะ
โอ้กระโหลกหมาดำ
ใส่ข้อมือนะ
นั่นเอาอีกแล้วทำคือคือแล้วจะเอามือให้จับ
ไป
จอดถังให้มึงจอดถังจอดถังบนมึงจอดถังบน
โอ้ ปะ ปองงมไปได้แล้ว โอ้ no ไม่มีที่จับ
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
ทุบ
อยู่อย่างนี้นะ
อืม
เจ็ดนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้ว
ใช่ไหม
นี่
รุ่นนี้คุณ
ไม่อย่างนี้แหละ
หลอกกันเองล่ะ
อ้าวหลุดเว้ย
นี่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 ไอ้เจด
ร้อย
กวิน จับกล่องไงเนี่ยอย่าให้จวมเลย
ให้จวมเลย
เอาเจ้าของช่องลงเองเลยครับ
เจ้าของช่อง
แผลนี้
เบิ้ง
ช่องอะไรช่องคลอด
มึง
เบิ้งนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เต๋าโลไอ้โจหนักกว่าเขาอีก
เจ๊ เจ๊
เออไหนไหนไหนหมอ
เฮ้ยมันรอดไปได้จริงเลย
นั่นไง เว้ยเอ้ยมันไหลลงน้ำตามมาแล้ว
มันก็เก่งของมันแล้วเว้ย
นั่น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 เกาะเกาะ
เฮ้ย
เอาล่ะ
มีร่องนี้มันออกร่องนี้
จะไปไหนเสีย จะไปไหนรอด
นั่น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 เจ็ดเจ็ด
อยู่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 
นั่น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 
จอถังจอถังจอถัง
อยู่ไหนวะ หลุดเว้ย
ไป โอ้โห
คนทำมันเลยกูบอกเลย
โอ้ยได้พวกมันตุกด้วยเว้ยกูเหนื่อยเว้ย มันไม่เมากูก็เมามา
โอ้ปลาดุก ไอ้เจ๊เจ๊ก็มาท้ายๆแบบไหน
ว่าปลามันมาจากสวรรค์แน่เลยมันตกลงมานี่ มันไม่มีทางน้ำไหลมาด้วยเนาะ
นั่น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 
ตกลงมาจากสวรรค์
นั่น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 
นั่นเป็นจังหวัดหนึ่ง
นี่ไง
เรียบร้อย
มาอีกแล้วรถ
รถอะไรวะก๋วยเตี๋ยววะ
บ่
เฮ้ยโต
ผลไม้
เอาผลไม้
โตโต
ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ไอ้บ้าไงไอ้สัตว์
ตั้งอยู่ในหมวกอ่ะ
ไป
เฮ้ยโตโต
เก็บแต้ม เก็บแต้ม
โตโตมันจะยัดกู
เอาเถอะ
เอามา
พอแล้วพอแล้วไป
เฮ้ย
เอา
ไม่รถใครมาวะดูเดี่ยววะ
ฝรั่งนะเมื่อกี้นะบอกฝรั่งสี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 ไม่เอาไม่เอาอบบ๊วยอะ
สีเขียวอ่ะ สีเหย
เอาฝรั่งดองอะฝรั่งอบบ๊วยแม่งแฉะไอ้
เออน้อง
เหลืองนะ
เหี้ย ลูกไหนเด้อจักสี่สิบบาทพอแล้ว
ขาดมาเลย
หลุดออกจากมือเมื่อกี้
ใครไฟ
ได้วะได้
ไปสวัสดีครับจ่าเฮ้ยจ่าอะไรวะจะป๊อปป่ะน่ะ
ดูดิไอ้ไป
แล้วกลับมาวันไหนเนี่ย
เหงื่อแตกเลยเว้ย
อะ
เว้ยแอร์ก็เย็นด้วยเหงื่อแตกเลยน่ะ
อะไรติดคิ้วน่ะ ติดคิ้วอยู่น่ะ เอามาคืนเด้อสายแมสเอามาคืนเด้อ
อื้อหือ
สายแมสเอามาคืนเด้อหมดยังเฮ้ย
โอ้มันหมกอยู่ในนี่เลย
ได้กี่ตัวละ มันมีเกือบยี่สิบตัวเลยเฮ้ยมันไปเลยกู ไม่มีเฮียเลย กูดูแล้วกูไม่น่าเกินห้าสิบเล่นขี้แล้วกูดูแล้วเนี่ย
ไอ้ทุกคนมันเหมือนทหารมันยาอ่อนเลย
น่าเล่น น่าเล่นขี้แล้วอะอยากเล่นด้วยดิ
ทำอะไรกัน
จับปลาดุกไปไหนมา
โอ้ยเจ็บ
เก็บง้อกินนี่กิน
ต้มให้ตากูยังอ่ะ
โอ้ยกินเบื่อแล้วของพลาเนี่ย
นี่เลยในขี้ต้ม
ทำไมพูดแบบนั้นเนาะแสดงว่าไปรักมาหมุน
เบื่อแล้วพี่กินกินกินทุกวัน
หมดแล้วเหรอวะ
หมดแล้ว
มันน่าจะหมดแล้วเหรอพี่ ยัง
โอ้โบเบิร์ตจะบอก
เดี๋ยวให้มันเหลือมันจะเหงาเว้ย
มีไหมปลาดุก
ว้าวมีแล้วของมันลงไปสวรรค์ดิ
ไหนปลาดุก โอ้สังปลาดุกตัวหนึ่ง
เป็นโลอีกเด้เห็นว่าก็ได้
มันไม่เหมือนบ่อนั้นที่เราสูบอะ
โอ้ย ตัวเล็กดีเลี้ยงมันต้องใส่ห้าเดือนเลยอะ
ไม่เหมือนบ่อนู้นเลย
มันไม่มีหัวหารนี่ไม่ได้ให้หัวหารมัน
นี่อะไรกิน
พาราไม่มีอะไรหรอก ตัดหญ้าทุกวันเลยคิ้วหายเอาหัดโซตัดหญ้าไปแล้ว
พี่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 
ดูเพื่อนดูฝูงไอ้เดือดปิงติดเลย
โอ้ย ตอนนี้ปลอดภัย ตอนนี้โปร่ง
หน้าใสเลยพวกนี้นะกินได้แล้ว
โอ้ยจะกลับจะกลับบ้านแล้ว
กินง่อยแล้ว
ตั้งแต่สักลายมาติดหีชิบหายเลย
อ่ะดีแล้วติดนี้ดีกว่าติดยา
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยมีบ่
มีพี่มี
ทำอะไรกินได้ปะต้มน้ำมันล้าง
โอ้ทำบาป
โอ้ยบักเกมของสิจับได้อยู่แล้วไปหยอกมันอยู่
ว่าจะไปตายเลี้ยงมาสามสี่เดือนแล้ว
เตรียมเตรียมเร็วๆ
ใช้ดูแล้วตัวนี้ปะ
เอาละ พอแล้ว เจอกันคลิปต่อไป
เนี่ย
เอ้า บอกลาผู้ชมนะ
ปิดช่องปิดช่อง
พี่จ้องพี่จ้อง
กดซับตะไคร้กูด้วยไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
เอาละครับวันนี้พอแค่นี้นะครับ เออ
เออกดซับตะไคร้ด้วยไอ้สัตว์โอเคนะ
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะหลังจากไปหาปลามาชอบนะวันนี้เป็นการหมักมีเชฟเชฟอะไรนะ
เชฟเจมส์เชฟเจมส์
เชฟเจมส์นะวันนี้ปลาดุกวันนี้สูตรตะไคร้ก็มีอะไรบ้างอย่าตกอย่าตกเรียบร้อยไปเลย นี่ครับปลาดุกนามันจะเป็นสีเหลืองแบบน่ากิน
นะครับเชฟเชฟเจมส์
ทุกอย่างผ่านกรรมวิธีอย่างเรียบร้อย
ผัดไก่ผัดไก่
ผัดไก่ไปดูข้างในแล้วผัดไก่ตามมาดูข้างในครับ
ตามตามตามไป เออ
แล้วมาดูเชฟมาดูเชฟวันนี้นะครับขอจับมือเขาหน่อยเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่จับมือไม่ได้
ตามมา
เออ
นี่ครับดูครับรุ่นพี่เรานะครับวันนี้ทำวันนี้ทำเมนูอะไรนะพี่ วันนี้เป็นเมนู
ผัดผัดไก่
ผัดไก่ครับผัดไก่
ผัดไก่ผัดไก่นรกแตกอ่า
อ่าผัดไก่แล้วแตกมาดูมาดูมาดู
อ่า มาดูพริก
ฝีมือเป็นไง ต้องให้คนที่ทำชิมเองครับดูดู
เอ อผงนัวใส่เยอะๆไฟดูดเด้อ
อ่าอ่าใส่หลาย ยังใส่ยังเสียบอืมดูดีรีบอก
อ่า
จืดเลยเด้อ
ดีแล้ว
อ่าพี่เจี๊ยบต้องชิมดูพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ชิมเลยท่านสุกอยู่
อ๋อไม่ใช่สูงเหรอ
ไม่สุกยำสุกครับยำสุก
เดี๋ยวรอตอนเสร็จ
เอาละมาสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
อ่า
ดูไม่มีใครเข้ากล้องเลย
ฝากช่องฝากช่อง
แล้วฝากช่องด้วยวันนี้
อ่า
ฝากช่องอะไรนะเจี๊ยบนะ
อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะครับ
เอ้ยฝากกันไปไปปิดไป
เอ๊ะ